คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าเหตุใดบางวันจึงรู้สึกเป็นทุกข์ ทั้งที่ไม่มีอะไรผิดปกติ หรือเคยสงสัยไหมว่าทำไมใจของเราถึงเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วจนเราแทบตามไม่ทัน บางทีสุข บางทีก็เศร้า โดยไม่มีเหตุผลชัดเจนเลย คำถามแบบนี้อาจดูธรรมดา แต่หากเรากล้าหยุด แล้วเงี่ยหูฟังคำตอบจากภายในใจ มันจะพาเราไปพบความจริงอันลึกซึ้งว่า ที่เราทุกข์ ไม่ใช่เพราะโลกไม่ดี แต่เพราะเราไม่รู้เท่าทันใจของเราเองต่างหาก ใจเป็นสิ่งที่อยู่กับเราทุกลมหายใจ แต่กลับเป็นสิ่งที่เรารู้จักน้อยที่สุด ทั้งที่ใจนี่เอง คือรากของสุข และรากของทุกข์ทั้งมวล พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตนี้แลเป็นธรรมชาติยากนักที่จะเห็น ยากนักที่จะรู้ แต่ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ให้เครื่องมืออันประเสริฐไว้ เพื่อฝึกให้เรารู้จักจิตใจตัวเอง นั่นคือขันธ์ห้าและสติปัฏฐานสี่ ในขันธ์ห้านั้น พระองค์อธิบายไว้ว่า ร่างกายและจิตใจของเรานั้น ประกอบด้วยสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โดยเฉพาะในจิตใจ เราจะพบว่า เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ สัญญาคือการจดจำ การตีความ สังขารคือความคิดปรุงแต่งทั้งปวง และวิญญาณคือการรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อมีเสียงดังเข้าหู เรารู้สึกไม่พอใจ นั่นคือเวทนา เราตีความว่าเขาพูดจาดูถูกเรา นั่นคือสัญญา แล้วจิตก็เริ่มปรุงแต่งคิดซ้ำคิดซ้อนไม่จบไม่สิ้น นั่นคือสังขาร สุดท้าย ใจของเราก็เป็นทุกข์ โดยที่ไม่มีใครทำให้เป็นเลย พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เรามีสติ คือการรู้ตัวในขณะปัจจุบัน รู้ทันว่าใจเรากำลังคิดอะไร รู้ทันว่าอารมณ์กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่เพื่อจะห้าม แต่เพื่อจะเข้าใจ มีเรื่องเล่าว่าพระโมคคัลลานะ ผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ในอดีตท่านเคยมีนิสัยรุนแรง ใจร้อน ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ แต่เมื่อได้ปฏิบัติตามทางแห่งพระพุทธเจ้า ฝึกสติ ฝึกเห็นความเปลี่ยนแปลงของใจอย่างละเอียด ท่านจึงเข้าใจจิตใจอย่างถ่องแท้ และดับทุกข์ได้สิ้นเชิง นี่จึงเป็นบทเรียนที่พระพุทธองค์อยากให้เราเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อเป็นนักปรัชญา แต่เพื่อเป็นผู้มีอิสระจากความทุกข์ในใจของตนเอง เราเองก็สามารถเริ่มต้นได้ ไม่ต้องรอให้มีเวลาว่างมาก ไม่ต้องรอให้ไปถึงวัด แค่ในทุกๆวัน ให้มีเวลาสั้นๆ ที่เรานั่งเงียบๆ หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าหายใจออก ค่อยๆมองดูใจ เหมือนผู้เฝ้าดู ไม่ใช่ผู้ถูกพาไป และเมื่อทำบ่อยๆ เราจะเริ่มรู้เท่าทันว่า ความโกรธไม่ใช่เรา ความเศร้าไม่ใช่เรา ความกลัวก็ไม่ใช่เรา มันแค่แวะเข้ามา แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใจที่เคยร้อนแรงก็จะค่อยๆเย็นลง ใจที่เคยฟุ้งซ่านก็จะค่อยๆสงบลง และเราจะค่อยๆเข้าใจว่า ชีวิตนี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้เท่าทัน เมื่อเราเริ่มรู้เท่าทันใจ เราจะเริ่มเข้าใจชีวิต และเมื่อเข้าใจชีวิต เราก็จะเลิกวิ่งหนีทุกข์ และอยู่กับความจริงได้อย่างสงบ ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้นทุกวัน จงให้เวลาใจของคุณได้พัก ให้เวลาตัวตนที่แท้จริงของคุณได้หายใจ เพราะในความเงียบนั้น คุณอาจจะพบคำตอบ ที่คุณตามหามาทั้งชีวิต ขอให้ทุกท่าน มีสติในทุกลมหายใจ พบความสงบในใจ และเจริญในธรรมเสมอครับ